สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ กลับมาพบกับฉันนะคะ hidakojang แสนสนคนน่ารักแอปเปิลคิคุอโนนิ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาร้องเพลง The ASEAN Way วันก่อนนะคะ ร้องในเวอร์ชันโอเปร่า ไปแล้วที่หน้าเสาธงนะคะ วันนี้ก็จะร้องแบบแนวอะไรอะ อะคูสติก ก็แบบว่านะตื่นเต้นมากๆเลยคุณเพื่อนจะ ปลื้มในเสียงของฉัน ไม่อะไม่ก็เป็นการที่แบบว่าเขินไงมันไม่เข้าใจหรอกคือเข้าเรื่องเลยดีกว่านะดิฉันจะร้องเพลงแบบ ASEAN Way เพื่อนฟังแนวอะคูสติกนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นฟังกันเลยนะ5 4 3 2 1เริ่มต้นว่าไงแล้วนะ อุ้ยลืมเอาใหม่นะคะ Red our flag high sky high embrace the pride in our heart ASEAN we are boss as one looking to the world for peace our goal from where we start and prosperity to last แค่นั้นก็ปลื้มเลยใช่ไหม มาทนุ We dare to dream, we care to share together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for is the way of ASEAN.
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
ตื่นเต้น เขินอะไปเลยนะเพื่อนๆคะเก็บไว้ในตรึงใจนะว่าฉันร้องเพราะมากเลยอะ สำหรับวันนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มึงวันเย็นยุ่งอยู่ไร